สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาทำการตัดกระจกนะครับ แต่การตัดกระจกครั้งนี้ผมจะใช้ ตัวนี้ในการตัดนะครับ นั่นก็คือหัวเทียนนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการนำหัวเทียนเนี่ยมาตัดแผ่นกระเบื้องเซรามิกกระเบื้องปูพื้นนะครับ แล้วก็พอดีมีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ถามเข้ามาว่าแล้วถ้านำมาตัด กระจกเนี่ยมันจะตัดได้หรือเปล่าผมเองก็ยังไม่เคยลองตัดนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาลองตัดกันดูนะครับว่า ใช้หัวเทียนตัดกระจกมันจะตัดได้หรือเปล่านะครับ การตัดกระจกนะครับก็ไม่ใช่ว่าเราจะใช้หัวเทียนเนี่ยตัดทั้งอันเลยนะครับ ผมจะเอาส่วนขาวๆนี้นะครับ นี่เราจะต้อง ทุบมันให้แตกนะครับผม ทุบมันให้แตกเอาส่วนขาวๆเนี่ยมาตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันดูครับผม นี่ครับเรากรีดเป็นรอยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการหักดูนะครับว่า มันจะสามารถ หักได้หรือเปล่านะครับ ก็ทดลองตัดแล้วนะครับ ตกลงนะครับ ตัดกระจกตัดไม่ได้นะครับ คิดว่าความคมเนี่ยมัน ไม่พอนะครับผม นี่ ลองตัดสองที ก็ใช้ไม่ได้ ก็ เป็นข้อสรุปว่าถ้าตัดกระจกเนี่ยตัดไม่ได้นะครับ เพื่อนๆที่สงสัยก็คงจะได้รับคำตอบกันนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็เลยมาทดสอบการตัดให้ดูกันก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ